หรือ ฝ่ายหญิงไปมีชายอื่น หรือชายชู้นะ อย่างนี้เราจะฟ้อง เรียกค่าทดแทนเลยดีไหม ต้องบอกไว้ก่อนนะครับการเรียกค่าทดแทน ตามกฎหมายเราเนี่ยนะมันยังได้น้อยนะไม่คุ้มค่า กับการฟ้องเรียกค่าทดแทนนะ และกฎหมายไทยเนี่ยนะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ไม่มีบัญญัติ ให้ ออกคำบังคับหรือคำห้ามไม่ให้ฝ่ายชายฝ่ายหญิงเนี่ย นะที่ เป็นชู้มีชู้หรือเมียน้อยทั้งหลายเนี่ยนะ ไม่ให้มาใกล้ชิดกันไม่ให้คบกันหรือบังคับให้เขาเลิกกันนะเลิกติดต่อกันเลิกมีความสัมพันธ์กันบังคับไม่ได้กฎหมายไม่เปิดช่องให้ทำได้ ฉะนั้น หลายๆท่านเนี่ยนะฮะ ถ้าคิดจะ ฟ้องเมียน้อยหรือฟ้องชู้หรือคนที่เป็นชู้นะ ท่านต้องคิดให้ดีก่อนหนึ่งนะว่า ท่านเนี่ย มีอำนาจต่อรอง หรือไม่อำนาจต่อรองก็หมายความว่า ถ้าท่าน ยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองมีเงินมีทองมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองแล้วรวยแล้วนะไม่พึ่ง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยท่านก็สามารถฟ้องเรียกค่าทดแทนได้เลย นะนั่นก็จัดเต็มไปเลย นะเอาตามสบายเต็มที่ได้เลยนะแต่ถ้าหากท่าน ไม่มีอำนาจต่อรองหมายความบางทีฝ่ายหญิงต้องอาศัยฝ่ายชายฝ่ายชายต้องอาศัยฝ่ายหญิง นะไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้เนี่ยลูกลูกเราอยู่ไม่ได้เงี้ย เราก็จะต้อง ทำใจนะยอมรับนะแล้วก็ค่อยๆหาทางแก้เอาไปนะคือคุณไปฝืนฝืนไปฟ้องเมียน้อยตูมหนึ่งเนี่ยหรือไปฟ้องชู้มีชู้เนี่ยนะชายชู้เขาตูมปุ๊บเป็นเรื่องเลย ถ้าเขาตัดหางปล่อยวัดคุณเนี่ย คุณจะเดือดร้อนเพราะไม่มีเงินใช้นะหลายๆคนนะ พลาดนะรีบไปยุ่งเกี่ยวไปลุยกับเมียน้อยหรือไปลุยกับชู้หรือคนที่เป็นชู้นะเรียบร้อยนะ วันไหนอีกฝ่ายนึงเขาตัด หางปล่อยวัดก็คือไม่ให้เงินใช้นะคือจบเฮนะครับชีวิตจากการเป็นนางฟ้าหรือคุณหนูดีๆเนี่ยได้เงินใช้เดือนละแสนสองแสนเดือนเป็นล้านเนี่ยเที่ยวช้อปปิ้งกินหรูอยู่สบายเนี่ยพอเขาตัดหางปล่อยวัดคุณคุณเคว้งเลยนะฮะนะฮะอดอยากทันทีนะเผลอๆบางทีเนี่ย เราไม่ทันเตรียมตัวเขาก็ชากลูกเราไปอีกต่างหากนะครับนะปัญหาก็คือทำให้เราต้องตัดขาดจากลูก ภายในพริบตาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเห็นไหมมีหลายๆข่าวหลายๆเรื่องที่เป็นข่าวอยู่นะ ฝ่ายชายฝ่ายหญิงที่มีอำนาจต่อรองมากกว่านะฮะเขาก็ดึงลูกไปเลยนะเนี่ยไปฟ้องร้องเสียเวลาอีกนะครับ ฉะนั้น การจะฟ้องเรียกค่าทดแทนจากอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย จะต้องดูอำนาจต่อรองของเราก่อน นะถ้าเราไม่สนใจไม่ต้องพึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็ลุยได้ตามสบายเลยหรือเผลอๆ นะเราอาจจะฟ้องหย่าไปเลยก็ได้ให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยนะ เพราะคนรุ่นใหม่เนี่ยคนที่มีความรู้มีการศึกษาเนี่ยมีอาชีพมีรายได้พึ่งลำแข้งของตัวเองได้เนี่ยเขาไม่สนใจนะฮะอีกฝ่ายหนึ่งทำตัวไม่ดีประพฤติตัวเหลวไหลมีชู้เป็นชู้นะ มีเมียน้อยเนี่ยเขาก็ฟ้องหย่าแล้วก็เรียกค่าทดแทนได้ทันทีเลยนะ หลักสำคัญ ฟ้องเรียกค่าทดแทนตามกฎหมายสามารถฟ้องได้นะจากชู้ นะหญิงชู้นะจากเมียน้อยนะ ได้เลยนะแต่ฟ้องแล้วจะคุ้มค่าหรือไม่นะสิ่งที่คุณได้รับกลับมาสิ่งที่คุณต้องสูญเสียไปคิดให้ดีนะครับ นะบางทีเนี่ยเงินเนี่ย กฎหมายเขาให้นิดเดียวเองนะครับ ยังไม่เห็นมีใครได้เป็นร้อยล้านพันล้านเลยนะ นะหลักสองสามแสนนะหลักล้านก็เหนื่อยแล้วนะครับฉะนั้น อย่าไปคิดหากำไรจากการฟ้องเรียกค่าทดแทนนะหรือความสะใจนะต้องดูก่อนว่าถ้าเราฟ้องไปแล้วเนี่ยถ้าเรา ไม่มีอำนาจต่อรองผลลัพธ์ที่เราได้กลับมามันเจ็บนะเจ็บปวดนะเขาเรียกว่า เสียมากก็ได้ก็อย่าหาทำนะครับก็ฝากไว้นะครับก็กดไลค์กดแชร์นะมีข้อกฎหมายก็ฝากติดตามได้นะฝากถามมาได้